เวณหินนะครับเขาก็จับลูบๆไป นี่นะครับ ถือว่าได้หลายแล้วนะได้หลายได้หลาย เอาง่ายนะครับผมเอาง่าย หอยขมนะครับหอยขม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ตากล้องเอามาครับตากล้องเอามา มาครับตากล้องจับมา นี่ครับถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับนี่ ชุดใหญ่เลยครับถือว่าเยอะนะครับเยอะเยอะเยอะ เขาจะอยู่ตามบริเวณขอบหินนะครับขอบหินแบบลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ เขาจะเป็นเชอรี่ดำนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปปล่อยนะครับ ที่บ่อที่เขาเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้จะเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับผม เขาจะอยู่ตามโขดหินนะครับ นี่นะครับ กำลังตัวใหญ่นะครับผม ถ่ายมันได้เด้อ